มาจ้ะ แซ่บๆจ้ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับสาวจันทร์บ้านนา channel เช่นเก่าเช่นเคยจ้าสบายดีพี่น้องฝั่งลาวสบายดีพี่น้องฝั่งไทยนำหลายๆเด้อจ้าหลายมื้อแล้วเนาะที่ว่าน้องจันบ่ได้เฮ็ดคลิปก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนหลายๆเด้อจ้าที่ว่าสาวจันเงียบหายไปเนาะเพราะว่าติดงานนั่นเองเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้างานหลายเนาะจ้าก็ ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อมื้อนี้สาวจันก็ซื้อหอยแครงในรถกับข้าวมาเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้านี่เนาะจ้า ซื้อมา1กิโล100 บาท เอ้ยบ่แม่น1กิโลเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง180 บาทนะคะ ทุกคน ก็คือว่ามื้อนี้สาวจันสิมากินหอยแครงแล้วก็หอยนางรมเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่หอยนางรมก็เป็น2กระปุกเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวจันสิกินกับพริกเผากระเทียมเจียวเนาะจ้า นี่จ้ะ ว้าย อย่าหน่อย พริกเผาแล้วก็กระเทียมเจียวเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่ หอยแครงค่ะเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องสาวจันก็ได้แกะไปนำครึ่งนึงแล้วก็บ่ทันได้แกะก็มีเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องโลนึง180 บาทนะคะ ทุกคน แล้วก็ หอยนางรม2กระปุกนะคะ ทุกคน กินกับพริกเผา แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ หอมเจียวหอมๆแล้วก็มีกระเทียม ผักกระถินนะคะ ยอดกระถินแล้วก็ผักกระเฉดน้ำด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้ผักเน้นๆนะคะ ผักเน้นๆนะคะ ทุกคนแล้วก็หอยแครงแบบเลือดแดงๆเลยนะคะ นี่ หิวแล้วค่ะทุกคน แบบฉ่ำมากเลยค่ะ ทุกคนน่ากินมากเลยค่ะ เลือดแดงๆลวกเองนะคะ ทุกคนลวกน้ำร้อนแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นสาวจันขอเทน้ำจิ้มก่อนนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด มาจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวจัน หอยนางรมเฮาพ่อแม่พี่น้อง2กระปุกเนาะจ้ะนี่ก็น้ำจิ้มเนาะจ้ะ กินกับผักกระถินเนาะจ้ะ ยอดมากระเฉกพี่น้องโอ้นักนัก นี่จ้าหอยแครงเฮา นักหลายเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาจ้ะ แซ่บๆน้ำหนองจันเด้อจ้ะหอยแครงเนาะพ่อแม่พี่น้อง หวานพ่อแม่พี่น้อง หอยแครงสดขนาดเนาะจ้ะ หอยนางรมจ้า แตกตุบๆในปากเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าหวาน หอยนางรมสดเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หอยแครงก็สดจ้ะ พ่อแม่พี่น้องสดแห้งเนาะ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องจ๋าหอยนางรม มาจ้ะ กระเทียมทุกคน ตามด้วยยอดกระถินเนาะ หวาน หอยแครงทุกคน สดสด นี่หอยนางรมเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า3 โตเนาะ โห้ย โห้ยด้วยหอมเจียวเนาะ หอยนางรมสามโตพ่อแม่พี่น้องจ๋ากระเทียมพริกเผาหอมเจียวเนาะหอมเจียวหรือว่ากระเทียมเจียวหอยนางรม3ตัวแล้วก็กระเทียม มาจ้ะทุกคน ตามด้วยหมักเผ็ด มาจ้า มาจ้าทุกคน หอยแครง น้ำมันนัวนัวสาวจันคิดว่ามื้อนี้สาวจันลวกหอยสดพอดีบ่สุกบ่ดิบ พอดีแซ่บพ่อแม่พี่น้องจ้า พ่อแม่พี่น้อง สดอีหลีนี่แกะให้เมืองเลยเนาะ ความเลือด ความแดง มาต่อกันอีกพ่อแม่พี่น้องจ้า คำใหญ่ๆ เป็นคนมักกินอาหารทะเลเนาะจ้ะ ใส่พริกลงไปเนาะจ้า ใส่มักพริก ลูกโดดลงไปเนาะ มักเผ็ดพ่อแม่พี่น้องจ้า ใส่ลงไป มา คำใหญ่คัก สิล้มปากบ่เนาะบัดน่ะ มาจ้ะ แซ่บๆ จ้ะ พริกร่วงลงมาเม็ดหนึ่งนะคะทุกคน ลูกโดด ตามด้วยยอดกระถินนะคะ หอยนางรมกับยอดกระถินกินแล้วหวานมันเข้ากันนะคะทุกคน คือมันแบบว่ากินกับอันนี้แล้วมันหวานอ่ะ อร่อย หรือว่าแซ่บ บ้านข้อยเอิ้นว่าแซ่บหลายอ่ะ ความแดงความสดของหอยพ่อแม่พี่น้องจ๋า เนี่ย หมดไปแล้วกระปุกหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้กระปุกที่สอง เวลากินกับพริกเผากับยอดกระถินแล้วมันหวานอะ อร่อย แซ่บคัก แล้วก็จะมาแกะหอยแครงกันต่อ สาวจันไม่ได้ลวกสุกมากนะคะ มันก็จะแกะยากนิดนึงนะคะทุกคน ยังแกะให้ดูเลย น้ำมันโคตรนัวเลยอะทุกคน มันว่ามันสดนะเนาะ หอยมันไม่ได้เน่าอะ เลยกินเวลากินแล้วมันก็แซ่บ มันอร่อยเนาะ มันแซ่บ นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องจันก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็มากินหอยแครงหอยนางรมกับพริกเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ยอดกระถินนะคะ กับเทียมเจียวหวานอร่อย แล้วก็แซ่บมากๆนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวจันทร์บ้านนานะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจันนะคะสำหรับวันนี้ก็สบายดีสวัสดีจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย